สำหรับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องแป้งที่ทำให้เกิดไขมันเกาะตามหลอดเลือด ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนนะว่าสาเหตุที่ทุกคนเนี่ยเป็นไขมันสูง เป็นปัญหาที่ไขมันเกาะตามหลอดเลือดเนี่ยเกิดมาจากการที่เรา กินแป้ง กินน้ำตาล กินเส้นขาว เพราะอะไร เพราะร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ถ้ากินผักเข้าไป กินผลไม้ที่ไม่หวานนะ ผลไม้เปรี้ยวแบบเนี้ย จะไม่ทำให้เกิดภาวะไขมันเกาะตามหลอดเลือดนะคะ แต่เวลาที่เรากินแป้ง กินน้ำตาล กินเส้นขาว กิน แป้งที่มีการแปรรูปพวกเนี้ย พวกเนี้ยอยู่จัดอยู่ในกลุ่มแป้งที่เวลาร่างกายกินเข้าไปปุ๊บ จะเปลี่ยนจากแป้งกลายเป็นน้ำตาลค่ะ และทำไมร่างกายถึงเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลและเอาไปเก็บไว้ที่ตับ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยใช้น้ำตาลแค่หกช้อนชาต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ หกช้อนชานี่ก็คือว่าประมาณ นมเปรี้ยวขวดเล็กๆแค่นั้นเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกๆรอบตัวเราจะมีน้ำตาลอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ ข้าวขาวก็มีน้ำตาลนะคะ สมมุติเรากินหัวมันหัวเผือก กินฟักทอง กินแครอท หรือกินผักกินพืช เขาก็จะมีน้ำตาลในปริมาณที่พอเหมาะพอดี และเขาเป็นน้ำตาลที่เขาเรียกว่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ความหมายของดัชนีน้ำตาลต่ำก็คือเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลเขาจะไม่เข้าสู่กระแสเลือดของเราอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขามีตัวไฟเบอร์ แล้วก็มีใยจากพืชเป็นตัวขวางกั้นเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เวลาที่เรากินน้ำตาลขัดขาว โดยเฉพาะน้ำตาลขัดขาวหรืออาหารที่แปรรูปเส้นแป้งแปรรูปพวกนี้นะคะ และรวมถึงพวกขนมหวานอะไรต่างๆ น้ำอัดลมพวกนี้ กินเข้าไปปุ๊บ เขาจะไม่มีตัวอะไรมาขวางมากั้น ไม่มีใยอาหารมาขวางมากั้น น้ำตาลก็จะกระแทกเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ ซึ่งคนที่กินพวกนี้เน้นขนมจีน เน้นแป้ง เน้นเส้น เน้นพวกขนมปัง พวกอาหารแปรรูปพวกนี้นะคะ น้ำอัดลมเป็นหลักนะ กินยังกินเหล้าอยู่ ยังกิน เบียร์อยู่อะไรแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้หลอดเลือดอักเสบค่ะเพื่อนๆ หลอดเลือดจะอักเสบ แล้วผลจากหลอดเลือดอักเสบแล้วนะ กินบ่อยๆเนี่ย ไขมันก็จะพอกที่ตับ เพราะพวกนี้เป็นพลังงานที่ร่างกาย บอกแล้วเนาะว่าร่างกายต้องการน้ำตาลแค่หกช้อนชานะคะ พอกินเข้าไปเกินเนี่ยร่างกายก็จะไปเก็บไว้ที่ตับ เก็บไว้ที่ตามหลอดเลือด ซึ่งคนอ้วนเนี่ยจะมีถังเก็บเนี่ยเยอะกว่าคนผอม ในคนที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเนี่ยมีถังเก็บเยอะ มันก็จะออกมาเป็นคนอ้วนๆ แต่คนที่โชคร้ายหน่อยนึงผอม แต่ว่ามีไขมันเกาะตามหลอดเลือด เพราะว่าเขาไม่มีถังเก็บเหมือนคนอ้วน เพราะฉะนั้นจะอ้วนจะผอมเนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะสุขภาพดีทั้งสองฝั่งนะคะ สุขภาพดีคือหลอดเลือดสวย ไม่มีไขมันเกาะตามหลอดเลือด เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้หลอดเลือดเสียหายเร็ว งดแป้งขาวเส้นขาวน้ำตาลเทียมนะคะ น้ำตาลของหวานน้ำอัดลมเหล้าเบียร์พวกนี้นะ อันนี้คือกลุ่มที่ทำให้เกิดน้ำตาลแล้วน้ำตาลมันเป็นแป้งแปรรูปอย่างหนึ่งนะคะ แป้งก็กินแล้วก็ไปเป็นน้ำตาล เดี๋ยวในคลิปหน้านี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเออแล้วทำไมล่ะ จะสามารถที่จะกำจัด เขาเรียกว่าไอ้ตัวที่มันเกาะตามหลอดเลือดได้เนาะ เรามาดูกันนะว่าเราจะกินอะไรที่ไปกระทุ้งให้ไขมันมันออกมาจากหลอดเลือด ไปดูในคลิปหน้านะคะสำหรับในคลิปนี้นะ รู้แล้วว่าแป้งมันกินแล้วมันมีน้ำตาลก็กินผักต้ม ผักนึ่ง ผักสดนะ ผลไม้ไม่หวานจัด รสเปรี้ยวดีต่อตับดีต่อน้ำดีนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะ ขอให้สุขภาพดีทุกคนเลยนะคะ บาย